ค่ะทุกคนคะวันนี้เยาก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ ก็คือว่าที่บ้านของเยานะคะ คุณพ่อได้เอาแมวมาจากพี่ชายที่อยู่บ้านนอกนะคะ ที่อยู่โคราช เอามาเลี้ยงที่หมู่บ้านที่เราซื้อแถวสมุทรปราการนะคะ แต่ปรากฏว่าพอเราเลี้ยงแล้ว แมวมันไม่ค่อยอยู่กับเรา แล้วมันชอบออกไปข้างนอก ไป ทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงแมวได้ แต่ทีเนี้ยพอเราเอามาเลี้ยงหลานเรานะคะ ก็ชอบแมวมาก นางรักแมวมาก ร้องไห้ตาบูดตาบวมเลยนะคะ เพราะว่า คุณพ่อเอาแมวไปให้คนที่พร้อมที่จะเลี้ยงมากกว่า ก็คือแอบเอาไปนะคะ ไม่ได้บอกหลานๆหรือว่าไม่ได้แจ้งอะไรเลย ก็คือแอบเอาไปให้เขาเลย แล้วทีนี้นะคะ หลานเราก็เลยแอบบ่นว่าคิดถึงแมวนะคะ ไปฟังดูนะคะว่านางจะพูดยังไง ไปฟังกันดูนะคะ
แมวเราหายไม่จริงๆนะคะแต่แมวเรา ไม่สุภาพเลยค่ะแมวเรา พ่อเอาแมวให้คนอื่นแล้ว มันแมวพ่อเรานะคะมาจากบ้านนอกที่จะเอาให้แมวคนอื่นคนอื่นเขามีแมวตั้งเยอะแยะแล้วจะเอาให้เขาทำไมคะ ก็บอกตัวอย่างฉันเลยนะคะว่าแมวเราหายจริงๆเราไม่ได้พูดเล่นนะคะเราพูดปลอมเรา ไม่ได้พูดปลอมเราพูดจริงค่ะแต่เราอะ รักแมวจริงๆนะคะ เราชอบแมวเรารักแมวจริงๆเลย ไม่รู้จะรักแมวก็ทำไม ทำไงดีวะเนาะ เขาว่ากันว่า ถ้าเอาแมวไปเลี้ยงอ่ะ มันจะเป็นเปรตนะเป็นเปรตนะคะเป็นเปรตนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาแมวไปทำไมไม่รู้หรือว่าก็ เขาไม่เอาแมวมาคืนแล้วค่ะกลายเป็นแมวของเขาแล้วค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแค่จบค่ะ